ว่าพี่จะซับให้ผมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้สวยแล้วมัน skin ชื่ออะไรนะฟูบุกิหรือสักอย่างเนี่ยแหละ สวยแล้วซากุระหรือเปล่าสักอย่างสวยแล้วแต่ว่าถ้าเป็นพวก
น่าจะใช่
ไอ้พวกที่เติมแพงๆพวกอลังการขนาดนั้นก็คนละระดับเหมือนกัน อันนั้นมันจะมีแบบ skill effect มีวิญญงวิญญาณมี แบบแสงออร่า อันนี้จะเป็นแบบ skin ธรรมดาแต่ว่าแบบพอ ulti แล้วเอฟเฟกต์จะสวยหินข้างบนนะครับผม หินไปเช็ค buff เด้อไม่ต้องลงมาล่างนะ มาแล้ว roam ผมมาถึงก็ล่องลอยเลย มาถึงก็เข้า off ซะแล้วล่าสุด <laughs> แล้วทำไมหินมันลงมาเนี่ย เนี่ยเหรอที่บอกจะ roam
อ้าว
ตึงตึงมืออีกแล้วหินผม ไม่ไปเช็ค buff อ่ะ เช็ค blue ดิ เฝ้า off ซะแล้ว
ผมงอแงนะผมงอแงนะ ผมโดนลุมอย่างเงี้ยผมงอแงเลยนะ
โอ้วัดวัดระวังโดนซ้อนนะโตโร่ไปแล้ว
อ้าว
ไม่ได้คอเกมนะ ผมเล่น off ต้องดูหินเอานะครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์ผมมาเล่นด้วยสองตานะ ใครไม่กดผมมาเล่นตาเดียวแล้วสลับกับคนใหม่นะ
อุ้ย
ซ้อนได้นะซ้อนได้นะ
เจ็บอ่ะ
โดนโดนโดนทาร่าทาร่ายัดได้ ทู damage เฟยบ้านี่ ป่าจบไหนไม่รู้นะ ผมไม่ได้ส่องเลยอะน่าจะจบบนนะ ยานเหรอ ยานแนวซ้าย ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ ตันโดน ยัดได้ยัดได้ โลจัด เล่นสุดเลย อ้าแตกไหมเนี่ยเรา รอเฉย ดาร์กเกิดนะครับ ดาร์กกับมังกรเกิดนะ ผมโล ผมโล กลับเลนแล้ว
โอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ย อีกแล้วกลับบ้าน ทำอะไรไม่ได้เลย
เพื่อนเปิด dark เพื่อนเปิด dark
ยิงตัวโลกไม่เข้าอ่ะ
หินหินหิน เพื่อนเปิด dark เพื่อนเปิด dark หินซ้อนหน่อย ผมเลือดไม่พร้อมเท่าไหร่ ผมชนทาร่าอยู่ เกือบโดนแล้วนะ หิน บอกตรงๆนะหินไม่เล่นไม่ผ่านเลยครับ ผมรู้สึกว่าหินเดินงงๆอ่ะ เหมือนคน roam ไม่เป็นอ่ะ แต่ขอ roam อ่ะ
ใครเล่นหินนะ
ไม่รู้
ใครเล่นหินนะ
คนดูใหม่ คนดูใหม่ เล่นด้วยกันวันก่อน หินต้องซ้อนเติมเพื่อนให้ไวอ่ะ หินแช่จัดเลย ไม่โดน ไม่โดน
ประเด็น
ถอยแล้ว ถอยแล้วถอยแล้ว
ประเด็นไม่ใช่ไม่ได้แช่กับผมเนาะประเด็นคือไม่ได้แช่กับผมด้วยนะ
ไม่มี skill นั่นน่ะดิ หินจะตายแล้วเนี่ย เพนเข้าเหรอ
แต่ไม่รู้ไปแช่ไหนเหมือนกัน
หนีได้หนีนะ ผมตามทาร่า ยื้อทาร่าไว้อยู่
จะจะโซนก็ไม่ออกแนวโซนนะ
กักทาร่าไว้อยู่ ulti ใส่ทาร่านะ น่าจะสู้ไม่ไหว ถอยแล้วถอยผมถอยนะ ระวังแอลขวาเติม ไม่มีใครซ้อนนะเพน เพนบอกท้อเลย <laughs> เพนเหมือนโดนเทไงไม่รู้ หินเติมเติมแวนแล้วก็ได้นะครับผม
เหงา
หินหินเติมแวนก่อนเลยฮะ
ตาตายด้วยอ่ะ โดนหน่อยเดียวก็ต้องกลับบ้านละ
ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ผมก็งงเหมือนกันว่าเขา เขาเดินงงๆอ่ะ ผมรีผมรีบนสามมังกรหนึ่งล่างหนึ่ง มังกรเจ็ดพันแล้วนะ ป่าเละป่าเพลเราอยู่ล่างนะไม่ไหวก็ทิ้งฮะบนสี่นะ ไม่ไหวก็ทิ้งฮะเล่น safe กันก็ได้ สวัสดีครับ ชื่อฮะอะไรนะ ธนากรสวัสดีครับ ผู้ติดตามสวัสดีครับ กลางว่างนะกลางว่างนะซ้อนเพนนะนะครับผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผมโยกช่วย วิ่งอยู่ ดูเพนนะดูเพนนะกด กดโจมตีกดรวมบอกจังหวะกันด้วยนะครับผม ทาร่าเอลขวา
skill สอง ยังไม่พร้อม skill ultimate ยังไม่พร้อม
หยานโผล่บนหยานโผล่ล่างซ้อนนะผมไปกันล่าง คลิปรถถังคันหนึ่ง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หยานไป L ขวานะ L ขวาสองนะ
โดนยกอีก
เพนถอยนะหยานหยานปิด L ขวาหยานปิด L ขวา กลางสองคนนะ
ผมรีนะผมรีนะ
สอนหน่อยเมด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 โยกหน่อยเมดอะเมดแช่บนผมเห็นสอง
ผมรีนะ
wave แล้วนะเลนตัวเองอะผมก็กันให้ไม่หมดแล้วนะ เมดแช่เลนสอง wave แล้วนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพนจะตายเอาแล้วนะ ทาร่าโลทาร่าโล ผมไปซ้อนกลางอยู่ คลิปบนเข้าคลิปบนเข้า
ของเราถูกโจมตี
ไม่เห็นหยานะหยาน่าจะปิดบนนะ เมดอยู่กลางนะเมดมันอยู่กลางบนสาม
อย่ามา ไม่รอดผมไม่รอดแล้ว อย่านปิดหลังเมื่อกี้
ป้อมเลนมังกรของเรา
เล่น safe หน่อยเล่น safe หน่อยแวนจนอะเล่น safe ก่อนอย่าเพิ่งเล่นลึกตัวเองจนอะ safe หน่อย ไม่ไหวทิ้งไม่ไหวทิ้ง
ออกไปกันไม่ได้มัน
สลับสลับสลับมาล่าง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 เลยมาล่างเลย
เล่นยากอะ
ซ้อนไวซ้อนไวซ้อนไว หินซ้อนกลางนะ ทาร่าโลนะทาร่ามี ulti ยัดได้นะ ulti แล้วมันจะ ulti นะ ยัดให้ได้ยัดให้ได้ ตันโดนตันโดน
ผมเตือน
เติมได้ปะเนี่ยโอ้ยไม่เติมอีกไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วทิ้งเลยทิ้งเลย ผมนึกว่าจะยัดสุด
หันมานะ อืม
ปิดเลยปิดล่างเลยปิดล่างเลยมัน skill มันหมดแล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษ
หินค้ำหินค้ำเดี๋ยวเพนยัด เติมไม่เติมไม่ถึงเติมไม่ถึงเดินค้ำลงสูงจ่ายซีซีให้ได้ ไม่งั้นมันฟรี เพเล่นมุมอื่นอ่ะเพเล่นกับเพื่อนหน่อย
ป้อมเลนกลางของเรา
กลางเข้านะกลางเข้านะ Mage ดูเพื่อนด้วย mage ดูเลนตัวเองด้วยกลางกับกลางบนเข้าแล้วนะสองเลนเลยอ่ะไม่มีใครถอยไปกันเลย เสียสองป้อมแล้วเนี่ย อ่าเรียบร้อยแตกฟรีไปหนึ่ง ดูเลนดูเลนก่อนดูเลนก่อน ก่อนบวกดันคลิปเลนไว้ก่อน หินเติมเพื่อนหินเติมเพื่อนป้อมแตกไปแล้วรวมเลยรวมเลยไม่ต้องกันแล้ว หินจ๋าหินจ๋าเพื่อนต้องการตัวจ้ะ ช่างหัวคีมัน โตโร่อยู่บนคนเดียว
เล่นล่างได้ไหมเนี่ยได้อยู่มั้ง เลือดกะโล
ไอหินเอ้ยผมถามจริงๆใครแม่งเล่นหินวะหินเดินขึ้นมาทำไมอ่ะ งงจัดเลยอ่ะอันนี้ผมไม่ได้หัวร้อนแล้วผมแค่งงรู้สึกว่าเอาไก่กาที่ไหนมาเล่นเนี่ยผมโคตรสงสัยเลยขอ roam ผมผมคิดว่า roam ไอ้นี่คือคนเล่น roam ไม่เป็นเนี่ยแล้วขอ roam เนี่ยผมงงมากเลยเนี่ย ไอ้อันนี้ผมไม่ได้หัวร้อนนะผมแค่งงรู้สึกว่าแบบมันถ่วงอะครับพอพอคนเล่น
เรียบร้อย
roam ไม่เป็นแล้วมาเดินงงๆมั่วๆเนี่ย มาเดินซ้อนไอริสสองรอบแล้วเนี่ยทั้งๆที่ carry ก็ต้องการคนแทงเนี่ย ผมก็งงมากเลย ulti ยัด
ล่างน่าจะล่างน่าจะเสียนะ ล่างน่าจะเสียนะหินไม่ได้ลง
ดู map ดู map ก็รู้อะครับผมว่าแบบเอ้ยคุณก็ต้องเติม teamfight หรือต้องเติม carry อะไรเงี้ยวิ่งมาเติมไอรีเฉยเลยผมงงจัดเลยอะเนี่ยผมไม่ใช่ carry นะเนี่ย ตีป้อมหน่อยผมแทงป้อมอยู่ เล่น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 ทาร่าโล
อ๋อ
ระวังโดนซ้อนนะผมซ้อนได้อยู่ ผมไปกลางผมไปกลาง คือมันหลายช็อตแล้วอะผมรู้สึกว่าถ้าเล่น roam ไม่เป็นอะปกติเล่นกับผมอะผม roam ให้อยู่แล้ว ผมก็เลยงงว่าเออถ้าอย่างนั้นแสดงว่าต้อง roam เป็นต้องส่งจังหวะให้เพื่อนได้อะ ถ้าอย่างนั้นไปเล่น mage ไปเล่น carry ที่ตัวเองถนัดเลย คือ roam มันไม่มีใครอยากเล่นหรอกผมก็เลยเล่นแล้วผมคอเกมค่อนข้างละเอียดอะ อันนี้อันนี้งงอะเดินเดินก็งงแล้วอะ
忍びであれば誰しも秘密は抱えているもの。
โตโร่ครึ่งหลอดมีไวโอด้วยโอ้โหโลเลยกู ผมรีผมรีรอเพื่อนก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสามห้าสู้ไม่ได้หรอกสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมสวัสดีคนดูตั้งยี่สิบท่านนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ คือคิดอะไรไม่ออกอ่ะเดินเดินตาม carry อ่ะผมว่าเดินค้ำหน้าให้ carry เท่านั้นแล้วจบจบ คือผมเล่นเป็น offlane อ่ะไม่ต้องมาดูแลผมเลยผมก็เลยงงว่าเดินมาทำไม ถ้าพื้นฐานไม่รู้แสดงว่าคุณ roam ไม่เป็น
มันน่าจะเปิดดาร์กนะ
เพราะฉะนั้นไปเล่น mage carry เลย
มันน่ามันน่าจะเอาดาร์กนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยแทงก็ต้องรู้แล้วว่าแทงต้องเดินไปเช็คเมื่อกี้ผมยังไอ้นี่อยู่เลย แทงต้องเดินไปเช็คเนี่ยแทงเดินตามตูดเนี่ย เหมือนคนเล่นไม่เป็นอะเอาจริงๆผมไม่ผมไม่ได้ว่านะมันคือมัน พอ roam เล่นไม่เป็นอะเพื่อนเดินเดินเกมไม่ได้เพราะว่า map มันมืดอะ
มันออกจากป้อมไม่ได้อะ
เราอย่ามา เราอย่ามายัดเราอย่ามายัดทาร่าเลยไปไปรวมกับเพื่อนเลยเพนอ่ะ คุณไปรวมกับเพื่อนเลยฮะไม่ต้องไม่ต้องมาปั๊มทาร่าหรอกเสียเวลา ผมออกตัดเลือดผมรอดาบแดงอะผมค่อยเล่นกับทาร่า ผมต่อทาร่ายื้อเวลาไว้อะ ผมไม่ได้รีบชนะทาร่าหรอก ไปเล่น teamfight เลยรวม รวมเล่นกับแวนอะ อืม execute
เปิดรอเพนเลยเปิด dark นะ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 
ทาร่า ulti แล้ว กลางสองล่างหนึ่ง บนหนึ่ง L ขวาระวัง L ขวา
ได้ dark ได้ dark
ได้แล้วลงล่างโดน L โดนซ้อน L ขวากลางเข้าแล้ว mage mage ก็เดินเกมช้านะผมรู้สึกว่า mage อะเคลียร์เลนช้ามากเลยเนี่ยกลางฟรีสอง wave แล้วเนี่ย สองช็อตแล้วเนี่ยที่ต้องแบบหายฟรีเนี่ย ช่างหัวบนแตกช่างหัวมันไปรวม teamfight เลย L ขวามีนะ L ขวาสองนะ เดี๋ยวเล่นนะเล่นนะเล่นนะ ผมล้วงปืนผมล้วงปืนอยู่ ปืนตายปืนตาย หยานตายดันกลางดันกลางยาว เหลือโตโร่คนเดียวโตโร่โลด้วย มีแวนการ์ดอยู่ดันได้สองป้อมอยู่ แทงได้ไหมแทงได้ไหมแทงได้ไหม
แทงได้พร้อมซอยนะ
เออแทงไปเลยอ่ะเนี่ยผมแทงป้อมผมแทงป้อมแวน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  รออยู่รออยู่
อืม
หินแทงต่อหินแทงต่อสลับคีบเข้าแล้วเน้นป้อมเน้นป้อม ได้แล้วถอยนะได้แล้วถอยนะ
ใส่ป้อมอยู่นะใส่ป้อมอยู่นะ
ได้แล้วถอยนะ กันทาร่าหน่อยตันทาร่าแล้วยัดดูยัดดู ผมรีนะล่างล่างเข้าล่างเข้าเล่นได้ปะ กลางสอง
ได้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 
มีไวโออีกตัวหนึ่งนะเมดไปไหนเมดไปไหนเมดไปไหน
ถอยถอยเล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 ย
เมดไปรวมดิเมดไปรวมกับทีมดิ ผม warp อยู่แล้วไม่ใช่หน้าที่เมดแยกดันไปรวมเลย
ไม่ไหวแล้วถอยเลย
ถ้าไม่ไหวคอถอยแล้วก็ถอยกดถอย ฟาร์มต่อเลยครับฟาร์มต่อเลย mage carry อะฟาร์มเลยฟาร์มเลย แวนจนเลยนะฟาร์มหาเงินหน่อย dark เกิดเจ็ดวีนะข้างบนนะ สวัสดีครับห้าสวัสดีอารีนานะครับผม รวมนะรวมบนนะ ตรง L ขวาหยานอยู่นี่หยานอยู่นี่ ผมแทงสูงอยู่เปิด map ให้อยู่ หยานอยู่บนคนเดียวนะตรงตรงพุ่มเลสมีนะ พุ่มเลสมันอะ
มาสองนะมันมีสองนะ
ดูหินอ่ะดูหินดูใน map ก็เห็นเลยหินยืนหลังเพื่อนปะโถเอ้ย มันแหลมคนเดียวนะทาร่าเนี่ยยัดได้นะ ทาร่า ulti ทาร่า ulti
พี่ชาร์จแปดอยู่เนี่ยพอ
ถอยนะถอยนะเห็นหยานปะเห็นหยานปะ
งานเข้าข้างงานเข้าข้าง
ผมล่อหยานอยู่ผมหนีผมหนี
โอ้โห
โอ้ไหวแค่นี้วะ ไม่มีคนเติมเลย
ผมลอยผมลอย
หยานอันติแล้วพุ่มนกพุ่มนกเราพุ่มนกเราเพนรวมไว้หน่อยเพนรวมไว้หน่อยเมื่อกี้ผมผมคิดว่าเพนอยู่ใกล้ๆแล้วน่ะ
โดนตัน เพราะ ใช่ครับ
โอ้โหแล้วดูอ่ะดูหินผมเล่นดิเนี่ยไม่ให้ผมเซ็งได้ไงเนี่ยแล้วผมเล่นแท้งอ่ะแล้วมาขอผมเล่น roam แล้วเล่นเนี่ยได้แค่เนี้ย ดูดิดูแท้งเลือดเต็มดิแล้วเพื่อนตายหมดอ่ะผมงงมากเลยเนี่ย คือถ้าแทงไม่กล้าเล่นแล้วใครมันจะเล่นวะเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ยื้อยื้อไอ้ป่าไว้ให้นะเนี่ยผมนึกว่าเราจะชนะไฟแล้วเพนยัดนะเนี่ย หินหนีคนแรกเลยเนี่ยผมให้ผมให้ผมเล่นยังไงเนี่ย มูนไนท์สวัสดีครับขอบคุณหนึ่งการติดตามเลยนะครับ สวัสดีคนดูด้วยนะ
ผมผมต้องออกแทง
เพื่อนต้องเพื่อนต้องเล่นยังไงเนี่ยคือถ้าอันนี้คือผมไม่ได้ด่าเลยผมไม่ได้หัวร้อนนะผม
ผมต้องออกแทงแป๊บนึง
คือมันต้องพยายามบอกกันอะ คือผมผมเล่นผมเล่น roam ให้ไงแต่เดี๋ยวผมก็เข้าใจว่าขอเล่น
ผมผม
roam นี่คือต้องเล่นแม่น
ผมมีขวานสโลว์แล้ว
กลางกับบนเข้า
เดี๋ยวเหลือพอดเคปอะไรอย่างเงี้ยผมต้องออกแทงนะผมว่า
ตรงพุ่มบูมีพุ่มบูมี คือหินเขาผมจะคำว่าหินเขา roam ไม่เป็นเลยอ่ะเขาไม่สเกลเขาไม่แทงเขาไม่ค้ำเขาไม่เปิดให้เพื่อนเขาไม่ทำอะไรเลยนอกจากเดินตามเพื่อนอ่ะอันนี้คือคนเล่น roam ไม่เป็น แล้วทีมเล่นยากเลย
ผมเคลียร์ล่างนะ ผมเคลียร์ล่างนะ
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะไม่เล่นนะเพื่อนกันสองเลนนะ เล่นซ้อนกันหน่อยเล่นซ้อนกันหน่อย เนี่ยคือสามสองในข้างล่างดูก็รู้ว่าอย่าสู้ อย่าอยู่บน เล่นเลยเล่นเลยเล่นปั๊มล่างได้ปั๊มล่างได้ ป่าอยู่บนคนเดียว เอ้าคลิกไม่โดนอีกกู ผมล่อหยานมาให้อยู่ เล่นไปเลยเล่นปิดล่างเลย ผมว่าชนะสี่สี่ไม่มีป่าเนี่ย ผมปิด L ขวาอยู่ ยัดสุด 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 ผมปิด L ขวาให้อยู่ ได้ mage ได้
โอ้นานมาก
mage L ขวาสองถอยนะ ถอยนะ L ขวามีมีหยานกับทาร่าเลือดเต็มนะ ถ้าไม่ถึงถอยนะ skill หมดแล้วอ่ะ ให้เวลา cooldown นิดนึง ฟาร์มเลยแวนฟาร์มเลยแวนฟาร์มกวาดป่าไปเลย กวาดล่างนะ กวาดล่างนะ dark ยี่สิบวิเกิด ผมดัน creep ล่าง mage ถ้าเอาเอา blue แล้วก็แล้วก็รวมเลยนะ ดู creep กลางนะ wave หนึ่งนะครับ รวมนะ รวม dark นะ เนี่ยช็อตอย่างเงี้ยคือผม call แล้วว่าเอา dark อะแสดงว่าหินเนี่ยมันต้องมาโซนเฝ้า dark นะ แต่หินเดินตามตูดเนี่ยคือคุณ
มัน
roam ไม่เป็นอะแล้วทีมเล่นยาก ทีมเต็มยังครับ สลับครับผมเดี๋ยวตาหน้าว่างสองที่ฮะ ใครหนึ่งของขวัญผมล็อกคิวยาวให้นะครับผม ใครกดไลค์กดแชร์ผมมาเล่นด้วยสองตาแล้วสลับนะ ใครเข้าเล่นอย่างเดียวผมมาเล่นด้วยตาเดียวแล้วสลับนะครับผม เดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิดมันมาปิดแล้วป่าไม่มาเลย อย่าอยู่ตรงพุ่มนี่นะ อย่าอยู่นี่ แล้วผมก็ล้วงยากด้วยเนี่ย มีแต่ตัวหนาๆฮะ ทำเลนก่อนทำเลนก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ค้ำหินค้ำหินอะตรงหินนะครับ หินจี้เพื่อหินเปิดให้ได้ ผมล้วงหาปืนอยู่
โอ้โห
ดูดิถ้าแวนตายคนแรกเราแพ้ไฟแล้วเนี่ย
เราก็อยู่หลังนะถ้าโดนแบบ
ปืนตายปืนตาย ถอยเลยถอยกันบ้านถอยกันบ้านถอยกันบ้าน ผมแยกดันอยู่หินวิ่งกลับบ้านนะอย่าวาร์ปนะ ไม่มีคีย์ไม่มีคีย์ไม่ต้องกันไม่ต้องกันวิ่งกลับบ้านเลย ผมยื้อตายให้หรือซ้อนด้วยก็ดี แม่งเอ้ยขาดสี่วิ ไม่เป็นไรอ่ะได้เมดโอเค ล่างสองนะโตโร่คนเดียว โตโร่เอลซ้ายคนเดียวผมดันบนผมดันล่างไว้สูงอยู่ ระวังระวังตรงบูมันนะ
บนในป้อม
ระวังระวังตรงเอลขวานะครับ มีหยานกับไอ offlane อะ หยานโผหยานโผหินถอยหินถอย ทำไมหินเดินช้าๆวะ ออกของอะไรอะออกลางปะ คีบเข้านิดนึงคีบเข้านิดนึงไม่ไหวทิ้งไม่ไหวทิ้ง <coughs> เพียนใจเย็นนิดนึงเพียนใจเย็นนิดนึงเพียนอย่าแทงเยอะ
อืม
save ให้ให้ให้หินค้ำก่อนแล้วเพียนรอเพียนรอลาดเอาครับ
เขาว่าน่าจะเปิดผมว่าเขาน่าจะเปิด dark แล้วนะตอนเนี้ย
มันเป็นหน้าที่หินต้องไป scout อ่ะ สวัสดียูนิคด้วยนะครับผม อี ดี สันสวัสดีครับผม อ่านอ่านอ่านคอมเมนต์ช้าหน่อยนะครับผมอาจจะแบบดูเกมอยู่ ตอนนี้ก็ fight กันเดือดๆเลยอ่าคุมโซนเลยครับผม พุ่มล่างเช็คนะซ้อนรอรอป่าพร้อมรอป่าพร้อม ผมไม่ได้เปิดให้นะผมรอผมรอดักพุ่มนะ มันคุม L ขวานะ L ขวาสองนะ เมดรวมเมดไปรวมเลยเมดไปรวมเลย รอเล่นกับหินเลย ตรง L ขวาโตโร่ล้วงหลังโตโร่แหลมโตโร่แหลม ผมปิดหลังอยู่ ผมบล็อกหยานอยู่
ทาร่ามาด้วย
ผมบล็อกหยานให้อยู่ ตันตันโดน
โอ้โห
โหแม่งตีใครไม่มีฟัน
หมีทาร่า
มีคลิปด้านล่างอยู่ยื้อไว้ยื้อไว้ปิดเมดได้นะ
ตีใครไม่เข้าเลยตอนเนี้ยแวนนะ
สวยแล้ว ตันโดนทาร่าทาร่าโลทาร่าตายผม
ทั้งทาร่าทั้งโตโร่เลย
ยื้อไว้เมดยื้อไว้ผมดันผมดันผมดันป้อมจบอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ อย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับพอ โอ้ยมีคนเกิดคนหนึ่งว่ะเสียดาย ใครวะใครเกิดอะ ใครเกิดอะดูได้ปะใครเกิดใครเกิด ไม่มีนี่ยื้อไว้ยื้อไว้ผมดันผมดันจบ ตายห้าตายห้ามารวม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  สิบเอ็ดวิ วิ่งมาหรือยังวิ่งมาหรือยัง ไม่จบเลยเฮ้ย ตีป้อมเบาซะด้วย
จบจบอยู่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  สวย
ทีนัก ระเบิดแรง นั่นแหละมันมันสามอะเมื่อกี้ใครเกิดวะ หรือผมดูผิดเหรอ เมื่อกี้มันเห็นตายสามเออมันตายสาม
น่าจะดูผิดอะพี่ เพราะมันอยู่
ผมก็แล้วเอ้าใครเกิดคนหนึ่งวะแสดงว่ายังไม่ตายผมนึกว่าอีกตัวหนึ่งตายแล้วแล้วมันต้องเป็นสี่แสดงว่าผมดูผิด แสดงว่ามีคนหนึ่งตายแล้วค่อยก็จะเหลือโตโร่นึกว่ามันเกิด